อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Business First นะครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดปัตตานีครับจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับร้านอาหารพรีเมียมร้านหนึ่งนะครับชื่อร้านว่า Got to Grill ครับมีสาขาที่กรุงเทพครับและนี่อีกหนึ่งสาขาของเขาที่ปัตตานีเราจะไปคุยกับผู้บริหารสาขานี้นะครับคุณอัฟฟานนะฮะว่าวิธีการจัดการในพื้นที่สามจังหวัดโดยเฉพาะบุฟเฟ่แนวใหม่ที่เป็นพรีเมียมและฮาลาลเนี่ยนะครับมีวิธีการจัดการยังไงรสชาติอาหารอร่อยขนาดไหนตามผมมาเลยครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมานั่งคุยกับผู้บริหาร Got to Grill สาขาปัตตานีนะครับสลามอะลัยกุมครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่าผมชื่ออัฟฟานเหมสอีครับผมใช่ครับตอนนี้ก็ ทำหน้าที่หลักคือบริหารก็ตคิวสาขาปัตตานีครับ
อืมทำไมถึงคือ Got to Grill เป็นแบรนด์ที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมเราถึงดึงแบรนด์นี้มาเปิดที่ปัตตานี
อ่าจริงๆผมมี มีประสบการณ์นะในการนำแบรนด์ของกรุงเทพมามาเปิดที่ที่ใต้ที่ปัตตานีอยู่แล้วมาสองปีที่แล้ว
ครับ อืม
แต่นี้ครับผมมีความสนใจในตัวแบรนด์ก็ทูคิวเพิ่มเติมเพราะว่าในในสามจังหวัดสามจังหวัดหรือหาดใหญ่เลยแล้วกันไม่ไม่มีแบรนด์ที่ฮาลาลที่ขายเป็นบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างพรีเมียมอือฮึผมก็เลยสนใจว่าเอ๊ะ
อืม
อยากจะนำแบรนด์นี้เนี่ยมาเปิดที่ปัตตานีเพื่อให้เพื่อให้ปัตตานีเนี่ยมีมีอะไร
อืม อืม
บางอย่างหรือสินค้าที่เป็นพรีเมียมเพื่อให้ตอบโจทย์กับคน
ครับ
คนในจังหวัดเนี้ยให้มีให้มีให้มีสินค้าพรีเมียมแบบนี้บ้างครับ
อืมอืม อืม อ๋อ
ก็เลยเริ่มที่จะนำแบรนด์ของ Got to Grill เนี่ยที่ที่มีมีแบรนด์อยู่แล้วเปิดมานาน ห้าหก ปีแล้วเนี่ยครับเป็นจุดแข็งของแบรนด์นะครับเลยก็เลยนำแบรนด์ตัวนี้มาเปิดที่ปัตตานีครับ
ครับ อืม อ๋อ คือก่อนก่อนปกติแล้วคนทั่วไปจะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยรายการนี้เป็นรายการ Business First เป็นรายการที่คุยเรื่องธุรกิจด้วย
ใช่ อ่าครับผม อืม ครับ อืม
เราวางแผนยังไงว่า
อืม
ความคุ้มเงินที่เราลงทุนไปมันจะ return กลับมาเท่าไหร่อัฟฟานบริหารเรื่องนี้ยังไง
อือฮึอ่าเรื่องนี้เลยคือสิ่งที่ผมได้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 ทำธุรกิจมานะครับตลาดที่เป็นระดับกลางถึงสูงครับมีกำลังซื้อที่ค่อนข้างสูง
อืม
และการ turnover หมายถึงว่า turn
กับคืนทุน
อ่า turn กลับมาคืนทุนเนี่ยไวกว่าอย่างเช่นอ่าสมมติถ้าเราจะสร้างร้านหนึ่งเท่านี้เนี่ย
อืม อืม ครับ
คุณจะขายราคาถูกหรือแพงอ่ะค่าใช้จ่ายก็เท่ากัน
อ่า
แต่สิ่งที่มันแตกต่างคือตัวสินค้าและแบรนด์สมมติถ้าถ้ามีแบรนด์
อืมอืม
branding อยู่แล้วมีสินค้าที่ขายที่ราคาแพงอยู่แล้วการ turn คืนทุนมันก็จะไวกว่าปกติ
อืมอืม อืม
โดยสามจังหวัดเนี่ยพื้นพื้นฐานของคนแล้วเนี่ยเวลามีแบรนด์อะไรต่างๆที่เข้ามาใหม่ในพื้นที่เนี่ยคนจะอยากจะลองอยากจะมามามาชิมมาทาน
อืม ครับครับครับ
ซึ่งมาเยอะมาก
อืม
ซึ่งซึ่งโดยระยะเวลาแล้วเนี่ยในการเปิดเนี่ยประมาณ สามถึงหก เดือน
อืม
ที่คนจะมาแบบเต็มตลอดแน่นตลอดอะไรเงี้ยซึ่งการทำธุรกิจแล้วเนี่ยการคืนทุนถือว่าเป็นสิ่งที่ที่รวดเร็วสำคัญและเร็วเร็วมากอะไรเงี้ยครับผมเน้นแบบว่าโอเคเป็นเป็นสินค้าที่พรีเมียมฮาลาลแล้วก็อยู่กลุ่มตลาดบนถามว่าทำไมถึงกล้าผมว่ามันเป็นอะไรที่ไม่มีคนทำมากกว่าผมมองผมมองเห็นถึงจุดว่าไอ้ตลาดเนี้ยมันไม่มีไม่มีคนคนเข้ามาทำมาเข้ามาเล่นตรงนี้ใช่ครับซึ่งถ้าเราทำเราอาจจะเป็นเจ้าแรกๆที่นำแบรนด์พรีเมียมเข้ามาด้วยซ้ำไป
แน่นแน่นตลอด สำคัญอืม อืมอืม ครับอืม อืมอืมอืม ครับ อืม อืม อืมอืม
เพราะว่าถ้าสมมติผมจะไปทำทำแบรนด์ใหม่ทำตลาดใหม่ทำในราคาที่ที่ต่ำลงมาร้อยสองร้อยเงี้ยมันก็มีทุกพื้นที่อยู่แล้วในสามจังหวัดแต่ถ้าเรามา
ครับ อืม อืม อืมอืม
ทำแบรนด์ที่เป็นพรีเมียมขึ้นมาเนี่ยมันก็มีไม่กี่เจ้าซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ลูกค้าจะเลือกเราก่อน
ครับ อ๋อ อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดคืนทุนที่ไวกว่าอย่างอื่นซึ่งผมมองตรงนี้อีกอย่างหนึ่งด้วยที่แบบทำธุรกิจมาอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืมแล้วลูกค้า feedback ยังไงฮะหลังจากที่เปิดร้านมาแล้ว
feedback ครับแน่นอนอยู่แล้วความแตกต่างของรสชาติเนี่ยมันแตกต่างจาก
ทั่วไป
จากทั่วไปอยู่แล้วแต่สิ่งที่ยากก็คือการบริการแล้วก็
ครับครับ อืม
การบริการแล้วก็สิ่งที่ลูกค้าคาดหวังอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ยากมากอย่าง
อืม พื้นที่นี้ลูกค้าคาดหวังอะไรฮะ
คาดหวังคือ อ่าถ้าเป็นพรีเมียมเขายังเข้าใจว่าฉันต้องได้บริการที่ดีเยี่ยม
อ่า
อ่าสินค้าต้องไวสินค้าต้องดีมาแล้วต้องห้ามผิดพลาด
อืม อืม อืม
อันนี้คือความยากของ
ของผู้ให้บริการ
อ่าผู้ให้บริการการเป็นสินค้าพรีเมียมเนาะจะแตกต่างจากที่เป็นราคาธรรมดาอย่างนั้นคือเขาไม่ได้แบบ
อืม อืม ครับ
อ่าเขาเขาไม่ได้แบบต้องมานั่งคาดหวังมาว่าเอ๊ะโอเคเราจ่ายแค่นี้ไม่ต้องมาคาดหวังว่าการบริการจะเป็นยังไงแต่สิ่งที่ยากของของแบรนด์ที่แบรนด์
อืม อืม
Got to Grill นี่คืออ่าลูกค้ามาพร้อมกัน
อ่า
ความคาดหวังว่าเอ้ยคุณต้องบริการดีนะ
ครับ
ทุกอ่าต้อนรับทุกโต๊ะดีทั้งหมดพร้อมๆการบริการให้โอ้มันมันเป็นสิ่งที่ยากมากสมมติอ่า
พร้อมๆกัน อืม
มาพร้อมกันสิบเอ็ดโต๊ะ
ครับ
ทุกคนมาพร้อมกันก็จริงสั่งตามเวลาก็จริงแต่โต๊ะที่คุณส่งบิลหลังสุดอย่างเงี้ยครับ
ครับ มันก็คือเป็นบิลที่สิบเอ็ด
มันก็คือบิลใช่เป็นบิลที่สิบเอ็ด
อ่า
ซึ่งบิลหนึ่งสามสี่ห้าโอ้โหเขาสั่งเป็นแบบ
มันกำลังรันอยู่ในระบบ
เมนูแบบสิบยี่สิบห้าสิบเมนูซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะทำให้อาหารออกมาพร้อมกันหมด
อ๋อ อื
เป็นร้านไหนผมก็ทำไม่ได้ใช่ก็ทำต้องทำตามคิวที่เขาส่งมาใช่แต่แต่สิ่งที่เราพยายามพยายามแก้ปัญหาก็คือหนึ่งแล้วโอเคสมมติเราเป็นเวลาที่จำกัดสองชั่วโมงอย่างนี้ใช่ไหมถามข้อของลูกค้าคือฉันมาปุ๊บฉันต้องกินให้ให้ทันภายในสองชั่วโมงนี้แต่เวลาสินค้าเราออกมาพอคนเยอะๆเนี่ยเราอาจจะ
ม อืมอืมอืม อืมอืมอืม ครับครับครับ อืม
late ไปถึงสามสิบนาที
คือยืดหยุ่นให้
ใช่ยืดหยุ่นแต่เราก็จะบอกว่าคุณลูกค้าครับอ่าไม่ต้องกังวลว่าต่อให้อาหารมาช้าคุณลูกค้าจะเวลากินน้อยลงเราจะเพิ่มเวลาให้เพราะว่าโอเคเป็นนี่คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อืม อ๋อ ลูกค้าก็รู้สึก happy
happy
อ่า
แต่ก็มีความรู้สึกที่แบบ
แต่มันน่าจะเร็วกว่านี้นะอ่า
มีอยู่แล้วเออน่าจะเร็วกว่านี้นะแต่แบบเราก็พยายามทำแล้วแต่มันก็
อ่า อืม
ยากเพราะว่าเราเป็นสินค้าที่ทำใหม่ทุกชิ้นทำใหม่ทุกทุกเมนูเพราะว่าเราไม่ได้ทำตั้งไว้
ครับ อ่า ครับ อืมอืม
คือลูกค้าสั่งมาเราถึงจะทำ
อืม
อย่างเช่นซูชิเราก็จะปั้นนะตอนนั้นปลาแซลมอน
ครับทำสดๆเลย
ทำสดๆเลย
ก็หั่นสดๆสไลด์สดๆเลย
ใช่ใช่ส่วนเนื้อก็เป็นเนื้อวากิวที่ต้องสไลด์นะณตอนนั้นมันจะได้ทรง
อืม
ถ้าเราทำตั้งไว้เนี่ยมันก็จะมันก็จะเละเขาก็จะไม่รู้ตัวนี่วากิวเหรอไม่เห็นลายเลยอะไรเงี้ย
มันจะเละ อ๋อ อ๋อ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 
ซึ่งมันเป็นความยากของของการทำเป็นพรีเมียมเราต้องทำใหม่สดตลอดมันก็พยายามแก้ปัญหาเลยว่าจะทำยังไงอ่าหั่นทิ้งไว้ไหมตั้งเป็นคอนโดไหม
อืม อืม อืมอืม ครับ ครับ
สุดท้ายมันก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่าลูกค้าก็จะไม่ไม่รู้สึกถึงความพรีเมียมรสชาติมันก็จะเปลี่ยน
อ่า อื
ซึ่งตอนนี้เราก็พยายามแก้แก้
ม
pain point นั้นว่าโอเคสมมติถ้าลูกค้ามาเยอะ
อืมอืมอืม
โต๊ะไหนได้ช้าเราก็เพิ่มเวลาให้ลูกค้าไปอย่างน้อยเขาก็ได้กินตามเวลาของเขาประมาณนั้นครับ
อ๋อ ครับ อืม วัตถุดิบต่างๆที่เรานำมาเสิร์ฟให้ลูกค้าเนี่ย เอ่อ เอ่อ ทางร้านเนี่ยมีเรทราคายังไงบ้างฮะ
อืม
เกรดในการ
ราคาของแพ็กเกจก็มีเจ็ดเก้าเก้ากับเก้าเก้าเก้าครับ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้ากับร้อยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าต่างกันยังไงสองอันเนี้ย
ใช่ใช่ ต่างกันไงคือตัวเจ็ดเก้าเก้าเนี่ยก็จะมีเนื้อวากิวอยู่แล้วทุกเมนูแหละครับส่วนเก้าเก้าเก้าเนี่ยเราจะเพิ่มเป็นพวกหลักๆก็คือพวกอาหารทะเลจะเป็นหอยหอยเชลล์หอยแมลงภู่
อ่ะฮะ อืม อ่า
อะไรครับหอยนิวซีแลนด์ที่เพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นทะเลเพิ่มขึ้น
ฮะ ครับผม หอยนางรม
หอยนางรมใช่เป็นหอยนางรมอ่าโอเคอันนี้หอยนางรมที่เพิ่มขึ้นมา
อ๋ออ๋อ อืมอืม
ส่วนตัวอื่นก็จะเป็น add-on เข้าไปมีพวกหอยพวกตาเตะอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
ครับ อืม ซึ่งจะหากินยากในในพื้นที่
ใช่ใช่ใช่อย่างเช่นหอยนางรมอย่างเงี้ยเราก็ส่งจากกรุงเทพในพื้นที่ไม่มี
อืม อ๋อ
อ่าอันนี้ก็จะเป็น
อ๋อ
fixed cost ที่มันเป็นที่เราต้องสู้เป็นค่าส่งขนส่ง
อืม อืมอืมอืม
มันจะไม่เหมือนกรุงเทพแล้วก็ที่นี่ก็จะมีปัญหาอย่างเช่นสินค้าขาดตอนบางช่วง
โอ้มีด้วย
มีด้วยอย่างเช่น
อืมอืมอืม
เราคิดว่าเราสต็อกเยอะแล้ว
ครับแต่ลูกค้ามาเยอะ
แต่ลูกค้า ลูกค้ามาเยอะอีกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าที่นี่เขา
อ๋อ
กินทานทานอะไรเยอะกว่า
ทานกันยังไง อ๋อ
บางวัน ตัวนี้หมดบางวันตัวนี้ขายหมดกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราเราเรา
อ่า ครับ อืม
control ยากเหมือนกัน
หลังบ้านเราต้องทำงานหนักขนาดไหนฮะถ้าทีมครั่วเอ่ยทีมหลังบ้านทั้งหมด
อา ความยากของของของในช่วงแรกครับก็คือแทบทุกคนแทบจะแบบไม่ได้นั่งพักเลยเพราะว่าลูกค้ามาตลอด
อืม
แล้วน้องๆก็ไม่เคยไม่เคยทำงานในแบบนี้ในในลักษณะเป็นบุฟเฟ่พรีเมียมแล้วคนเยอะแบบนี้
อ๋อ ครับ ครับครับ
ซึ่งไม่ไม่มีในพื้นที่แน่น้องๆก็โอเคโอ้โหไม่เคยเจออย่างนี้เราก็พยายามแบบอ่าอยู่ในครัวอยู่กับน้องๆแล้วก็
อืมอืมอืม อืม ให้กำลังใจ
พยายามให้กำลังใจเพราะเออมันมันจะเป็นแค่ช่วงแรกนั้นในช่วงนี้แต่เราก็จะ
ครับ ครับ
อัดโบนัสให้น้องๆให้ค่าคอมมิชชั่นให้โบนัสเพื่อโอเคคุณคุณมาทำงานล่วงเวลาเราก็ให้ค่า
อืม อืม อืม
โอ ที เพิ่มคือให้เต็มที่ครับไม่ได้แบบว่าขายดีแล้วเราจะไม่ให้พนักงานแล้วก็ให้เต็มที่
อืม ครับ อืม ตอนเปิดร้านเนี่ยเราจำเป็นต้องมีบุคลากรต้องมีพนักงานต้องมีน้องๆที่มาช่วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
เห็นว่ารับสมัครคนมาสมัครเยอะมาก
เยอะเยอะครับประมาณ
เราคัดยังไงอะไรแบบไหนฮะ
อ่าโดยส่วนตัวแล้วผมจะจากอย่างแรกคือเราจะคัดจากรีซูเม่ก่อนหมายถึงว่าเราให้รายละเอียดเขาไปเขาจะกรอกมากี่คนก็แล้วแต่แต่เราก็จะมี
ครับ อืม อืม
อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะสแกนก่อนอย่างเช่นคำพูดต่างๆโปรไฟล์ต่างๆเพราะผมก็จะให้
ครับ อืม
น้องๆทุกคนใส่โปรไฟล์ Facebook อะไรเงี้ย
ครับครับ
ซึ่งเราสามารถสแกนได้ได้ได้ครึ่งหนึ่ง
เราสามารถดูได้ว่าทัศนคติแต่ละท่านเป็นยังไงอ่า
ดูได้ครึ่งหนึ่งอ่าใช่ทัศนคติเป็นยังไงแต่ถ้าแต่จริงๆเราก็ต้องมาหน้าร้านเพราะส่วนใหญ่สัมภาษณ์อยู่ดีเราก็ใช้เวลาสัมภาษณ์พอสมควรยอมเหนื่อยกับกับการสัมภาษณ์การคุยเพื่อที่จะรู้ทัศนคติของน้องๆแต่เราจะได้นักพนักงานที่มีคุณภาพที่ยอมรับ
สัมภาษณ์อยู่ดี อืม อืม การคุยอ่า อ่า อ่าจากกี่คนครับ
โอ้ที่สมัครประมาณสี่ห้าร้อยคนด้วยครับมัน
เหลือ
เหลือแล้วผมก็คัดเหลือมาสิบห้าคน
สิบห้าคนจากสี่ห้าร้อยคน
ใช่ใช่
โอ้โห
ก็คัดคัด ดูจากโปรไฟล์คัดครึ่งหนึ่งแล้วแล้วก็สัมภาษณ์
ทำไมเราต้องละเอียดขนาดนี้ครับ
อ่ามันเป็นสินค้าพรีเมียมด้วยครับเป็นสินค้าพรีเมียมผมก็มีประสบการณ์ที่เคยเปิดแบรนด์ที่พรีเมียมมาก่อนแล้วมาเปิดที่นี่ปุ๊บทำให้รู้ว่า
อืม ที่อื่น
เราต้องละเอียดกับกับกับบุคลากรข้างในและข้างนอกมากเพราะว่าเขาต้องเข้าใจว่าตัวแบรนด์มันเป็นแบบนี้สินค้าเป็นยังไงแล้วก็ทัศนทัศนคติของน้องๆว่าพร้อมจะสู้สู้ไปขนาดไหนเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ย
อืม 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 อืม
อ่าคนเยอะแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราประเมินอยู่แล้วว่าโอเคเรามาเปิดคนเยอะแน่ๆซึ่งลูกน้องน้องที่มาสมัครเขาต้องเข้าใจแล้วว่า
ครับครับครับ อืม อืม
เฮ้ยคุณรับได้ไหมกับการที่ระยะเวลาที่คุณทำงาน สิบถึงสิบเอ็ดชั่วโมงในช่วงแรกเรามี
อืม อืม
โอ ที ให้มีข้าวให้แต่สวัสดิการเรามีพร้อมข้าวสองมื้อประกันสังคม
อืม อืม
ต่างๆให้ให้เต็มที่น้ำดื่มไม่อั้นคุณสามารถดื่มได้ตลอดน้ำในนี้อะไรเงี้ยส่วนอาหารก็มีเชฟเขาทำให้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมอืม อืม
ก็แบบคุณมาทำงานอย่างเดียว
ครับ
ไม่ต้องไปเสียเงินข้างนอกเลย
อืม
เอาใจมาทำงานเพื่อเพื่อร้านอย่างเดียวทำงานให้เต็มที่เราเข้าใจ
ทำงานให้เต็มที่ ไม่ต้องเสียค่าอาหารไม่ต้องเสียค่าอะไรเราให้เงินเดือนอีก
ใช่ไม่ต้องเสียค่า ใช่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 เงินเดือนอีกก็คือ
อืมซื้อใจเต็ม
ซัพ support เขาเต็มที่แต่สิ่งที่ ทัศนคติแล้วก็ประสบการณ์นั่นแหละครับที่เรื่องอย่างก็มีทั้งคนที่มีประสบการณ์และไม่มีประสบการณ์อืม
ครับ อืมก็เรียนรู้กันไป
ใช่เรียนรู้กันไปก็จะมีผสมกันไปแต่ส่วนแต่สิ่งที่หนึ่งหนึ่งที่เราต้องมาสอนเพิ่มคือการบริการเพราะว่าในในสามจังหวัดเนี่ยร้านที่เป็นพรีเมียมมันมีน้อยมากซึ่งน้องก็อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องพูด
อืม อืม ทำไมต้องขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องพูดแบบนี้อ่าบางคำพูดเขาไม่เคยได้ยินอย่างเช่นสมมติถ้าเราคุณไปกินร้านน้ำชา
อ๋อ ครับ ครับผม
กับร้านที่เป็นอยู่ในห้าง
ครับ
การบริการก็แตกต่างกันสิ้นเชิงใช่
อ่ะใช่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 
แม้แต่แค่ในปั๊มสามจังหวัดกับปั๊มกรุงเทพอ่ะ
อ่า
พนักงานก็พูดไม่เหมือนกันละ
อืม
มันก็เลยจะเป็นเหมือนกับวัฒนธรรมของพนักงานที่สามจังหวัดที่แบบบางสิ่งที่โอเคผมสอนไปสิบครั้งละ
อืม ครับ
บางทีเขาก็ยังทำไม่ได้แต่มันก็ค่อยๆทำเพราะให้เรียนรู้ซับเอ่อซึมซับเข้าไป
อืม อืม อืมอืมอืม
ลูกค้าก็เหมือนกันหมายถึงว่าการกินแบบนี้มันก็ยังมีที่แรกใหม่ใหม่สำหรับลูกค้ามาก
ใหม่สำหรับที่นี่ พื้นที่อืม
บางคนที่แบบมากินแล้วทำไมยังไม่ได้อาหาร
ครับ อ๋อ
อ่าเขายังคิดว่าแบบเราเตรียมไว้หมดแล้วเขาสั่งปุ๊บอาหารต้องออกมาทันที
ครับ อ๋อ
อะไรเงี้ยโดยโดยปกติแล้วการสั่งออเดอร์ไปก็มาสิบถึงสิบห้านาทีถึง
ครับ
ออเดอร์จะออกมา
เลเซตออกมาอืมอืม
ใช่ใช่แต่ที่นี่อาจจะเป็นที่แบบเขาเซตไว้หมดแล้วที่เขาเคยกิน
ครับ อืมเดินไปหยิบได้
ลูกค้าก็จะ ใช่เย็นไปดิบได้เลยประมาณนี้
อ่าอันนั้นคืออาหารที่เขาตั้งไว้แล้ว
ใช่ตั้งไว้แล้ว
ทำไว้นานแล้วแต่ของเรานี่คือ
ใช่ทำไว้นานแล้ว เราทำใหม่ใช่
made by order
made by order
สั่งปุ๊บเราสไลด์สั่งปุ๊บเราปั้นซูชิอืม
ใช่สไลด์ ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นครับเพราะ
มันก็จะมีความสดของอาหารมากกว่าอืม
ใช่ใช่คือเรื่องรสชาติไม่มีลูกค้าไม่เคยไม่มีติเลยแต่จะมีติเรื่องอ่าทำไมช้าลูกอ่าพนักงานบริการไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแบบประมาณนั้น
ไม่มีติเลยไม่ติเรื่องรสชาติ เวลาอืมอืม อืมอืมอืม สิ่งที่ยากในการทำธุรกิจหลังจากที่เราจับมาหลายตัวเนี่ยฮะ
อืม
ร้านบุฟเฟ่พรีเมียมเนี่ยอะไรยากที่สุด
อืม อ่าถ้าเป็นในสามจังหวัดในผมมองผมก็คือเอ่อวัตถุดิบ
อ่า
การสต็อกวัตถุดิบคือเรากลายเป็นสิ่งที่สมมติถ้าถ้าอยู่ในพื้นที่กรุงเทพเราอาจจะสต็อกแค่
ครับ
สามสามวัน
เพราะว่าเราหยิบจากตรงนู้นตรงนี้ใกล้
ใช่ตรงนู้นมานี่มาใกล้ๆแต่พอเป็น
ๆพื้นที่ห่างไกล
สามจังหวัดห่างไกล ผมต้องสต็อกประมาณหนึ่งสัปดาห์
อืม
ซึ่งตรงนี้เงินจะไปบวมกับสต็อกเยอะมากซึ่งเราต้อง span อย่างเช่นหมายถึงเดือนนี้เราอาจจะไม่ได้กำไรด้วยซ้ำเพราะเพื่อที่จะไปสต็อกของ
อ่าอ่าอ่ามันจะไปจบ อืม อืม
ประมาณนี้ครับแล้วก็ค่าส่งเอยอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะควบคุมแล้วก็อ่า
อืม
น่าจะเป็นเรื่องการบริการใช่ที่ต้องแบบสอนน้องๆให้เรียนรู้แล้วก็สอนลูกค้าในการกินบางลูกค้ายังไม่เข้าใจการกินของพรีเมียมเพราะณตอนนี้คือลูกค้าแบบมาสองคนแต่สั่งเยอะมากแล้วก็มันจะมีการเกิดการเหลือ
อืม อืมอืม ครับ อืม ครับ อ๋อ
อาหารเหลือเพราะลูกค้ายังไม่เข้าใจว่าอ๋อแบบนี้มันมา portion ประมาณนี้นะ
อืมคือสั่งหนึ่งเนี่ยมันสี่ชิ้นสามชิ้นยังไม่รู้เรียนรู้กันไป
portion เราเยอะนะ อ่าใช่ใช่แต่มาแบบสองคนกดคลิกหมดเลย
อ่า
ยังไงก็ไม่หมดอ่าใช่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องเรียนรู้เราค่อย
ไม่หมดไม่หมดอืม อืม
สอนไปว่าเอ้ยอันนี้อันนี้ค่อยๆทานนะครับเราก็ต้องมาเบรกลูกค้าว่าอันนี้เยอะแล้วนะครับลูกค้าจะจะจะเอาอีกไหมเราต้องไปดูในครัวเพื่อที่จะเบรก
อืม ครับ อืม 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 อ่า
อ่าก็โอเคลูกค้าพอแค่นี้ก่อนนะถ้าหมดเราค่อยสั่ง
อืม เราเป็นเจ้าของเราต้องมาดูเองไหมฮะ
อ่าในช่วงแรกผมต้องมาดูเองครับแต่สิ่งที่ผมจะไม่ไม่ทำเลยคือเราจะเราจะไม่มาช่วย ข้างหน้าเสมอไม่งั้นลูกน้องจะไม่เกิดการเรียนรู้
อ่า
เพราะสมมติถ้าผมแก้ปัญหาให้เขาเนี่ยแก้แก้แก้เขาก็
ก็เดี๋ยวเขาก็จะรอเรา
เขาก็จะรอเราเขาก็จะไม่เป็นผมยอมให้โอเคเราบอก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 พนักงานแล้วก็ให้เขาทำถ้าเกิดปัญหาโอเคลูกค้าติไม่เป็นไรเราก็จะบอกลูกน้องนี่คือสิ่งที่
อืมอืม อืม อืม อันนี้เคสนะ
ถ้าคุณทำแบบนี้ลูกค้าจะคอมเมนต์มาในแบรนด์แบบนี้นะอ่าแล้วก็อยากให้มันเกิดอีก
อืมอืม อืม
ประมาณนั้นคือผมยอมให้มันให้มันเจ็บแต่มันจบ
ครับอืมอืม
ไม่ใช่ปล่อยแบบไปเรื่อยๆเยียวยาไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับก็ผมพยายามที่จะปล่อยให้แบรนด์และพนักงานรันด้วยของตัวมันเองไม่งั้น
อืมอืม อืม อืม
ผมเรียนรู้ที่จะแบบเอ๊ะทำยังไงให้มันมีหลายสาขามีหลายร้านไม่งั้นถ้าผมอยู่ร้านตลอดเนี้ยมันก็ไม่มีทางที่จะ
ครับครับ ก็ไปไม่ได้อยู่แล้วขยายไม่ได้
ไปมีสี่ห้าหกสาขาซึ่งเราก็เอา
อืม
case study จากพี่ๆที่อยู่กรุงเทพเนาะอย่างเช่นของบางโตเอยอะไรทำไมเขาทำได้ออกนั้นเพราะว่าเขาสร้างทีมงานที่แข็ง
อืม อืมอืม ครับ อื
เช่นถ้าเราอยากจะมีหลายร้านเราก็ไม่ควรจะมาอยู่ร้านนี้เราควรจะบริหารทีมให้แข็งข้างบนให้แข็งแล้วก็ปล่อยลงมาอย่างเช่นการบริหารก็จะผมก็จะพยายามพูดคุยกับผู้จัดการมากกว่าน้องๆ
ม อืม ข้างบน อืม อืม ครับ อืมอืม
ให้ผู้จัดการไปคุยต่อแล้วผมก็ดูผลลัพธ์ที่โอเคมันเกิดขึ้นยังไงบ้างแต่โดยภาพรวมในช่วงแรกผมก็ดูอยู่แล้วเราถึงจะได้รู้ว่าโอเค
อืม อืม อืม
ร้านนี้ปัญหาในแบบไหน
ครับ
ร้านนู้นปัญหาแบบไหนมันไม่เหมือนกันเลยต่อให้เปิด
อืมอืม
แบบเดียวกันแต่อยู่ที่จังหวัดอื่นมันก็คนละ
คนละโซน ปัญหาคนละแบบ
ปัญหาคนละแบบต่อให้เราทำร้านเหมือนกัน
อืม อืม
อย่างเช่นปัญหาที่นี่ก็ปัญหาคนละแบบกับกรุงเทพเพราะตรงนี้จะเป็นเครื่องดูดควันบน
อืม อ่า
ใช่มันก็จะเป็นปัญหาคนละแบบอย่างเช่นถ้ามีแอร์เยอะมีลมเยอะมันก็ทำให้ควันเนี่ยฟุ้งไปซ้ายขวาอะไรเงี้ยเราก็ต้องมานั่งแก้หน้างานอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าพื้นฐานแล้วในช่วงแรกก็ต้องเป็นเจ้าของ
ครับ อืมอืมอืม อืม อืมที่มาดูมากำกับมาช่วย
หรือผู้บริหารที่ลงมาดูใช่มากำกับจะได้รู้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนพอเรารู้หมดทุกอย่างเนี่ยโอเคเราก็ค่อยถอยมาแล้วก็ให้น้องๆเข้าไปแก้แทนประมาณนั้นครับ
อืม อืม ครับคุณผู้ชมครับรายการรายการ Business First เนี่ยก็มาคุยเรื่องวิธีการบริหารจัดการนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยร้านอาหาร Got to Grill ร้านพรีเมียมบุฟเฟ่เนี่ยมีเมนูเด็ดๆเยอะมากนะครับเดี๋ยวจะชวนอาฟาน
ได้เลยครับ
ไปแนะนำเมนูหน่อยว่าเมนูต่างๆอะไรแต่วากิวมันคืออะไร
โอเคเลยครับ อ่าใช่
เนื้อโฮตาเตะหรือมันเป็นยังไงความพิเศษของมันเนี่ยคืออะไรเพื่อพี่น้องที่เป็นคนที่อยากจะทานอาหารอร่อยๆหรืออยากจะ เลือกที่จะซื้ออาหารที่แบบเอออยากจะลองดูสักครั้งหนึ่งอยากจะพาเพื่อนๆหรือคนที่เรารักมานั่งทานเนี่ยจะได้แนะนำได้อธิบายได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูเด็ดๆกัน
ได้เลยครับ จัดไปเลยครับบังโอเคครับ
โอเคครับผม คุณผู้ชมครับเนี่ยผมพามารู้จักกับน้องอีกคนหนึ่งครับสลามอะลัยกุมครับแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ผมสลามครับ ผมชื่ออันวายีซาอุครับเป็นพนักงานเสิร์ฟก็ทูกิวครับ
ถ้าผมจะมากินอาหารที่ร้านนี้เนี่ยมันมีเมนูไหนแนะนำผมนิดนึงฮะอ่ะ
ก็ถ้าเมนูเจ็ดเก้าเก้า ทางร้านเราจะมีวากิวติดซี่โครงที่เป็นเมนู
ครับ อ่า
signature ของร้านเลยครับ
คนชอบ
คนชอบทานมากๆครับ
คือตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยลูกค้าก็จะสั่งเมนูนี้เยอะ
ใช่ครับผม
เคยถามไหมฮะว่ามันเพราะอะไรเขาถึงสั่งเยอะ
เพราะว่าลูกค้าชอบกินติดมันมากกว่าเนื้อปกติครับ
อืม อืมเนื้อติดมันเนี่ยกับเนื้อที่มันไม่ติดมันเนี่ยรสชาติมันต่างกันไหมฮะพูดเรื่องน้ำลายไหลคุณผู้ชม
คือเวลามันเคี้ยวแล้วก็มันรู้สึกนุ่มพอเวลาย่างแบบพอสุกครับผม
อืม อืมเอ๊ะจริงๆจริงๆมันก็มีคนทั่วไปอ่ะเวลาย่างเขาก็ย่างไหม้ย่างเกรียมเลยวากิวมันควรต้องย่างยังไงฮะ
ควรย่างแบบมีเดียมแรครับกับย่างแบบไม่ค่อยสุกมากครับผม
คือวางไม่นาน
ใช่ครับผม
แล้วก็อาจจะไม่ได้ สีดำหรือว่าสีอะไรคือบางๆชมพูบางๆก็กินได้เลย
อ่าใช่ อ่าใช่เลยครับ
เวลากินเนี่ยน้ำจิ้มมันเป็นยังไงรสชาติน้ำจิ้ม
ก็ส่วนมากลูกค้าจะจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ซุกี้แล้วก็โกชูจังครับ
อืม อ๋อ อ๋อคือก็กินถามจิ้มเลยนะครับ
ใช่ครับผม
ถ้าจะอัพมากกว่านั้นเนี่ยฮะเมนูพรีเมียมเก้าเก้าเก้ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างฮะ
ก็เมนูเก้าเก้าเราจะเสริมในเรื่องของอาหารทะเลครับผมจะเป็นหอยนางรม
อื ม
หอยนางรมใส่ซีฟู้ดแล้วก็หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์แล้วก็จะมีมันปูย่างด้วยครับผม
อ่า มันมันปูย่างเวลาเขาทานเขาทานไงครับเอาตัวมันปู
ใช่ตัวมันปูใส่ไปวางบนเตาได้เลยครับผม
ไปวาง ไปวางในเตาเลย มันก็จะเดือดๆนะฮะ
ครับผม
แล้วก็กินกับข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
กินเปล่าๆได้เลยครับ
กินเปล่าๆก็ได้อ๋อแล้วตัวเนื้อเนื้อพรีเมียมอันนี้มีอาหารทะเลเพิ่ม
ใช่ ครับผม
อาหารทะเลอีกตัวหนึ่งที่แนะนำคือหอยนางรมใช่ไหมฮะ
หอยนางรม
คนพื้นที่กินหอยนางรมกันเยอะไหม
กินกันเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าแถวบ้านเราไม่ค่อยมีครับผมหาได้ยาก
อืม อ๋อในพื้นที่ไม่มีถ้าแนะนำบางอ่ะควรเลือกตัวตัวไหนฮะ
น่าจะเป็นกุ้งโบตันถ้าบางชอบกินซูชิใช่จะเป็น
ทำไมคือกุ้งโบตันมันคืออะไรครับ
ก็จะเป็นกุ้งอาร์เจนครับเป็นกุ้งมาจากอาร์เจนตินานำเข้าครับผม
อืมรสชาติเป็นไงฮะ
รสชาติก็จะหวานๆจะต่างจากบ้านเราหน่อยครับ
อืมผมควรเลือกเมนูนี้ใช่ไหมเก้าเก้าเก้าใช่ไหม
ครับผมแน่นอน
อ๋อเห็นว่าผมมีเงินใช่ไหม
<laughs>
<laughs> แซวน้องเขานะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเราไปดูเมนูตัวจริงๆกันว่ามันจะเป็นอย่างที่น้องเขาว่าหรือเปล่าว่าตัววากิวซี่โครง
วากิวติดซี่โครงครับ
ที่มันนุ่มมากๆมันนุ่มจริงไหมขออภัยด้วยนะครับที่กล้องเราไม่สามารถส่งกลิ่นไปถึงบ้านได้นะครับถ้าจะมาคงต้องมาที่นี่ครับ Got to Grill ปัตตานีขอบคุณมากนะครับอย่าสักกันรอครับ
นี่
โอเค
ว้าว
ทั้งหมดนี้คือแพ็กเกจ
อ่าแพ็กเกจเก้าเก้าเก้าจริงๆมันมีมากกว่านี้ครับแต่ที่บางสั่งมานี่จะเป็นตัวที่เราแนะนำมาที่เด็ดในเมนูเก้าเก้าเก้า
อ๋อ เด็ดที่สุด อะไรเด็ดสุดฮะในนี้
จริงๆแล้วเด็ดทุกตัวแหละครับแต่สิ่งที่แตกต่างจากเมนูเจ็ดเก้าเก้าคือหนึ่งแล้วจะเป็นพวกอ่าเนื้อวากิวติดซี่โครงซอสก็ทูกิวครับมันจะมีตัว
เด็ดสุด อ่า ตัวนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อ ไข่ดองอืม
ไข่ดองตรงนี้ด้วยแล้วก็จะเป็นซอสสูตรของก็ทูกิวเลยโดยเฉพาะอะไรครับผม
อ๋อครับครับ
แล้วก็วากิวอ่ะจริงๆวากิวต่างๆในเจ็ดเก้ามันก็มีหมดอยู่แล้วในเมนูเก้าเก้าแต่ตัวนี้จะเป็นพิเศษกว่ามันจะมีซอสของก็ทูกิวมาด้วยแล้วก็จะเป็นอาหารซีฟู้ดเขาจะเป็นหอยนางรมตัวนี้เลยตัวนี้เลยที่จะไม่มีในเจ็ดเก้าเก้าซึ่งเมนูนี้ในปัตตานีหายากมาก
ครับ ซอสพิเศษ อ่าตัวนี้เลย อ๋อ
ใช่ครับปกติแล้วในปัตตานีเนี่ยก็จะมีแค่ตัวเป็นหอยนางรมที่อยู่ในกล่อง
เป็นเป็นกล่องเรียงกัน
ในกล่องอ่าใช่ในกล่องเล็กตัวเล็กๆไม่มีเปลือกแต่นี้เราสดเป็นตัวมาเลยเวลาลูกค้าที่นี่จะชอบมากเพราะว่าที่นี่หาไม่ได้
ไม่มีเปลือก โอเค
ซึ่งผมก็ต้องนำมาจากจังหวัดอื่นเหมือนกันกรุงเทพเหมือนกันมาส่งที่นี่เพราะปัตตานีไม่มีขายหายากมากอันนี้ก็จะเป็นเมนูเด็ดของเก้าเก้าเก้า
กรุงเทพ อันนี้เสน่ห์เสน่ห์
เสน่ห์ของมันเลยที่ไม่ควรพลาดนะครับแล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกุ้งโบตันครับอันนี้ก็จะเป็นกุ้งที่ไม่มีในบ้านเราเหมือนกันนำเข้ามาเหมือนกันครับตัวนี้
อ่า ครับผม อ๋อ อืมอืม กุ้งจากประเทศอาร์เจนตินา
อาร์เจนตินากันเลยทีเดียวผมเวลาผมก็ไปอาร์เจนตินาเพื่อเอามาให้บางคำซ่ากินเลย
ขอบคุณมากนะ
ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นอีกอันนึงครับเป็น
โอ้ตัวนี้เลย
อ่าเป็นซูชิกุ้งโบตันตัวนี้ที่หากินไม่ได้เหมือนกันในพื้นที่เนาะแล้วก็พวกซาซิมิต่างๆก็สดหมดทุกอย่างครับ
อืม อ่ะ ซาชิมิ อืม
เมนูทุกอย่างนี้คุณรับประทานได้ภายในสองชั่วโมง
ครับ
กินได้เต็มที่ไม่อั้นเนื้อวากิวสั่งได้ตลอดวากิวติดซี่โครงเอยวากิวพับนอกอะไรต่างๆคือมีหมดทุกอย่าง
ครับ อืม อ่าอ่าฮะ ร้านเปิดกี่โมงฮะ
ร้านของเราเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงสามทุ่มครึ่งนะครับผมทุกวันแต่เฉพาะวันศุกร์ทางร้านจะเปิดบ่ายโมงครึ่ง
อืม โทรจองไหม
ใช่ในช่วงแรกโทรจองดีกว่าครับเพราะคนเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่อยากให้ลูกค้าเสียเวลาในการมาเพราะว่า
อืม อืม มานั่งรอ
ถ้ามาแล้วมีโต๊ะเต็มก็ต้องนั่งรอไปอีกสองชั่วโมง
คือเราเสียใจอืม
ใช่ใช่ครับเสียใจแต่ทางร้านเรามีระบบทั้งโทรจองหรือว่าจองออนไลน์ในระบบมีหมดครับถ้าแบบมาให้ชัวร์คือโทรจอง
อ่าฮะ อืม
จองโต๊ะจ่ายเงินปุ๊บคุณได้โต๊ะแน่นอนไม่ต้องกังวลในเวลาที่วาง
เบอร์โทรศัพท์เพจช่องทางการติดต่อที่ไหนบ้างครับ
ครับผม ช่องทางอาจจะข้างล่างเลยแล้วกันครับผมโอเคตามนี้ครับที่ขึ้นมา
อืม ครับผมก็มีเพจแล้วก็มีเบอร์โทร
มีเพจก็ทูกิวปัตตานีแล้วก็เบอร์โทรต่างๆแล้วก็ ไลน์ แอดของทางร้านก็ทูกิว ดอทปัตตานีครับประมาณนี้
สำคัญที่สุดครับที่นี่ตั้งอยู่ที่ปัตตานีบาซ่าตรงข้ามบิ๊กซีปัตตานี
ปัตตานีบาซ่าครับ ตรงข้ามบิ๊กซีปัตตานีซึ่งปัตตานีบาซ่าเรามีรองรับที่จอดรถห้องน้ำอะไรครบสะดวกกับลูกค้ามากไม่ว่าลูกค้าจะมา
โอ้สบาย อืม
ร้านกี่โมงในช่วงที่
ครับ
peak time คนเยอะเราก็มีที่จอดให้ไม่ต้องกังวลเรื่องหาที่จอดเรามีให้ครบ
อืม
ที่ครับ
คุณผู้ชมครับผมทรมานมากนะฮะเพราะว่าระหว่างทำรายการไปกินอาหารแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ตีเข้ามาที่จมูกเสียดายจริงๆครับที่มันส่งไปถึงกล้องไม่ได้นะฮะต้องมาทานกันที่นี่
ส่งไม่ได้ครับผม ต้องมาลองต้องมาลองครับ
Got to Grill ปัตตานีนะครับก็ติดต่อมาได้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนรับชมรายการ
ปัตตานีครับผม โปรโมชั่น
Business First
ครับผมโปรโมชั่นสำหรับ ช่อง White Channel Business First นะครับอ่าเป็น
อ่า
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในระยะเวลาหนึ่งเดือนครับผมให้พิเศษกับทางลูกค้าที่รับชม
อ่า ใช่ ช่วงที่ออกอากาศวันนี้นะครับนับไปหนึ่งเดือนลด
นะครับ ครับ ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์แค่บอกว่ารับชมจากรายการ
ครับ
Business First
ใช่ครับผม
วันนี้เนี่ยเราได้เนื้อหารายการที่เป็นเทคนิคในการบริหารจัดการธุรกิจแล้วก็ได้รู้จักเมนูอร่อยๆ
ครับ ครับผม
ที่พี่น้องสามจังหวัดสามารถมาทานกันได้เลยนะครับที่นี่มาอุดหนุนกันได้แล้วก็เอาไปบอกต่อ
มาทานได้ครับ เอาไปบอกต่อ
อร่อยยังไงแค่ไหน
ใช่ครับ
ส่งต่อกันได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณอัฟฟานมากนะครับแล้วก็ขอบคุณร้าน
ครับผม
Got to Grill ปัตตานี
ได้เลยครับ
หมดเวลาแล้วครับกับ Business First ผมคงต้องรีบนะฮะเพราะว่ามีอาหารอร่อยๆรออยู่และอยากจะเชิญทุกคนมานั่งทานที่นี่กันพร้อมๆครับหมดเวลาแล้วครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ ครับ
สลามุอะลัยกุมครับยินดีครับ
เออครับ